เอาละครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องสกิลโกงแต่กลับถูกมองว่าไร้ค่าจึงถูกขับไล่นะครับผม ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย ฉันไม่อยากให้เธอตาย จึงใช้ปลอกคอพันธะวงนี้ ถ้าสาบานว่าจะเป็นพวกพ้องของฉันแล้วก็ ฉันก็จะช่วยแกได้แน่นอน ได้สิตราบใดที่คุณยังไม่ลืมจิตใจ ที่เมตตาต่อร่างที่จวนตายนี้ อะ อะไรนะ วิชาแปรธาตุงั้นเหรอ หมายความว่ายังไง ผู้กล้าที่ได้รับอัญเชิญมาจากต่างโลกต้องมี skill ที่ใช้ต่อกรกับจอมมารสิ โซระเอ๋ย unique skill ที่ทรงพลังเจ้าก็ไม่มี แล้ว skill ที่มีเพียงหนึ่งเดียวก็ยังเป็นแค่วิชาแปรธาตุงั้นเหรอ ทำไมพวกไร้ค่าพรรค์นี้ถึงติดมากับการอัญเชิญผู้กล้าด้วย เออ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ทั้งนั้นก็อัญเชิญมาตามใจชอบเองไม่ใช่เหรอ เหรอ skill วิชาแปรธาตุมีแยกย่อยด้วย ประเมิน ก่อร่าง สังเคราะห์ แยกส่วน แปลงโลหะ สกัด แบบนี้เหรอ skill ประเมิน ซาโตะ อากิระ skill unique ผู้กล้า เห็นชื่อของคนอื่นๆ แล้วก็ skill ด้วย หมอนี่เป็นพวกกระจอกเหรอ ยามาโมโตะคันจิ skill unique เทพทำลายล้าง งี้นี่เองเป็น skill ตามชื่อเลยสินะ ทานากะ นานะ skill unique แม่มด จริงอะ ตลกจัง ไม่มีทั้ง skill unique หรือ skill ที่ใช้ได้เลย น่าสงสารจังนะคะ โนโนโมระไม unique skill สตรีศักดิ์สิทธิ์ เอ๊ะ ไม่สิ ใน skill วิชาแปรธาตุมันมี skill อื่นอยู่ด้วยนะ ราชา ผมมีเรื่องอยากเสนอครับ ถ้าพวกเราถูกรวมตัวมาเพื่อปราบจอมมาร สิ่งที่จำเป็นก็คือความผูกพันกับผู้มีพลังแข็งแกร่งด้วยกัน แต่ว่าน่าเสียดายที่โซระคุงมีพลังไม่สมกับพวกเรา แบบนี้ก็คงเกิดปัญหาในการประสานงานของปาร์ตี้ ฮะ ดะ เดี๋ยวก่อนสิ เออ ก็นั่นสิ พวกกระจอกที่ต่อยตีก็กาก กีฬาก็กาก มันไม่สมควรอยู่หรอก อึก ตัวตนของเขาเป็นอันตรายกับทุกคนครับ และออกจากปราสาทไปน่าจะดีที่สุด หืม แต่ว่าถ้าออกจากปราสาทไปมันอาจจะไปสร้างปัญหาก็ได้ กรูเอล ข้าไม่ต้องการเจ้านี่แล้ว ขอรับ ใช้ผลึกเคลื่อนย้าย ขับไล่ไปในป่าปีศาจซะ กะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กำลังถูกดูดเข้าไป อะ อึก อุ้ย ทั้งที่มีสาวสองคน แต่มีผู้ชายสามคน มันก็ยังไงอยู่ หมายความว่ายังไง หมายถึงให้หัดอ่านบรรยากาศบ้างไง อะไรค่ะ อย่าบอกนะว่า เพราะเหตุผลพันนั้น อย่ามา อย่ามาล้อเล่นกันนะเฟ้ย เจ็บไว้ ติดร่างแห ถูกอัญเชิญมาต่างโลกไม่ทันไรก็โดนขับไล่ โถเว้ย ทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้ด้วยเนี่ย แล้วที่นี่ที่ไหน ป่าเหรอ เคลื่อนย้ายพริบตามาจากสถานที่เมื่อกี้จริงๆงั้นเหรอ นั่นมัน นก คงไม่ใช่หรอกมั้ง ใช้ผลึกเคลื่อนย้ายขับไล่ไปในป่าปีศาจซะ ใช่จริงด้วย status อ้าว ใจเย็น ทำตัวให้โล่งๆ หน้าต่าง status จะออกมาเอง ใจเย็นก่อน ก่อนอื่นหาวิธีใช้ skill วิชาแปรธาตุนี้ ออกไปจากที่นี่ให้ได้ skill ประเมิน ชื่อเผ่าพันธุ์ คอกคาทริด แฮะ โถเอ้ย มันมีสัตว์ประหลาดพันนี้อยู่ในป่านี้ด้วยเหรอเนี่ย ว้า อ้า อึก โอ้ย แย่แล้ว ต้องหนี skill ประเมิน เหรอ ชื่อเผ่าพันธุ์ไวเบิร์น วะ ไวเบิร์น ตัวที่บินบนฟ้าเมื่อกี้น่ะเหรอ มะ ไม่สิ จังหวะนี้ต้องรีบวิ่งหนี เอ๊ะ โกหกใช่ไหม จะช่วยด้วย อะ ว่า อะไรกัน แสงสีฟ้า อ้าว ที่นี่ที่ไหนกัน ถ้ำจริงด้วย พื้นดินถล่มลงมานี่นะ อ้า กระดูกหัก สถานะผิดปกติ อะ สถานะผิดปกติ แผลฉีกขาด เพราะกระแทกตอนตกลงมาลดลงเรื่อยๆ แย่แล้ว เจ็บไว้ เลือดไม่หยุดไหลเลย แย่แล้ว แย่แล้ว เจ็บ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเราตายแน่ เจ็บ ยังไม่อยากตายต้องหาทาง อะไรวะ เสียงอะไรนะ skill ประเมิน ชื่อเผ่าพันธุ์ Goblin General Goblin General ถูกถล่มมาด้วยกันเหรอ เดี๋ยวที่สำคัญกว่านั้น skill ประเมิน ในกระเป๋านั่น สมุนไพรรักษาสมบูรณ์ รักษาสมบูรณ์ ถ้าใช้มันจะช่วยเราได้ไหมนะ เอาไงดี ยังไปเอาดีไหม ไม่สิ ถ้าเจ้านั่นมันสวนมา ตอนไปเอา เราอาจจะตายได้ แต่ว่าเราไม่อยากตาย ชื่ออาวุธ คาตานะภูเขา ของ Goblin General เพราะงั้นเราก็ต้อง ฮึ รอดตัวไปที สมุนไพรรักษาสมบูรณ์รักษาได้ทุกอย่างเหมือนชื่อเลยแฮะ ต้องพกที่เหลือไปด้วยแล้ว รักษาทั้งแผลทั้งกระดูกที่หัก อีกอย่างเมื่อกี้เลเวลเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย เลเวลหนึ่งกลายเป็นเก้าสิบห้า เยอะไปไหมเนี่ย ถึงจะเจียนตาย แต่ Goblin General นั่นดูเหมือนจะแข็งแกร่งน่าดูเลยแฮะ แล้วก็นี่สินะ ศิลาเวท Goblin General ตอนที่ออกมาจากปากเจ้านั่นตอนตาย เราตกใจแทบแย่ นั่นมันอะไรฟะนะ ในกระเป๋ามีศิลาเวทอันอื่นอยู่ด้วย ศิลาเวทออกคิง มีวิธีใช้อะไรไหมนะ ถ้าเป็นในเกม ถ้ากดใช้งานก็จะรู้ได้ทันที อุปกรณ์ศิลาเวทออกคิง ศิลาเวทกอบลิน สมุนไพรรักษา ใช้ย้ายทิ้ง มี skill อะไรที่ใช้ได้ไหมนะ แยกส่วน ไม่สิ skill สกัด แบบนี้ละเป็นไง เหวอ เรียนรู้ skill พลังช้างสารของออกคิง เรียนรู้ skill อาชูราของ Goblin General สำเร็จไปได้สวย ไหนไหน เออ พลังข้างสาร เพิ่มพลังโจมตีเป็นสามเท่า ในช่วงขณะหนึ่งสามเท่า แล้วอาชูราล่ะ skill อาชูรา ฟันอย่างนับไม่ถ้วน ด้วยอาวุธในชั่วพริบตาเหรอ สุดยอดเลยแฮะ ศิลาเวทเรียนรู้ skill ได้ง่ายๆ ขนาดนี้เลย ไม่สิ ที่เรียนรู้ skill มาได้อย่างง่ายๆ ก็เพราะมี skill วิชาแปรธาตุเหรอ เจ้ามันไร้ค่า มีประโยชน์ขนาดนี้ทำไมถึงถูกปฏิบัติเป็น skill ไร้ค่ากันล่ะ แต่ว่าเท่านี้ status ก็เพิ่มขึ้นแล้ว ได้รับ skill ที่ใช้ได้ งั้นถ้าถูกตัวแบบคอคาทริเมื่อกี้ไล่คือก็คงทำอะไรได้แล้วล่ะ มั้งเหวอฮะ วะ วะ หาอะไรนะเมื่อกี้ เคลื่อนไหวได้เวอร์มาก เป็นผลมาจากเลเวลที่เพิ่มขึ้นเหรอ งั้นทำยังไงถึงจะหนีไปได้ ไม่สิ ในป่ามีแต่ monster พันนี้เต็มไปหมด ทั้งที่ได้พลังในการต่อสู้มาแล้ว หนีออกไปจากที่นี่อย่างเดียวไม่ได้หรอก ใครมันจะไปยอมตายในที่แบบนี้กันล่ะ เราจะต้องอยู่รอด ออกไปจากป่าแห่งนี้ให้ได้ ได้เวลาแมตช์แก้แค้นแล้ว ไอ้ไก่บ้านี่ โถเว้ย มีเกล็ดกันไว้เหรอ ว่าแต่ทำไมเป็นไก่ถึงมีเกล็ดได้ล่ะ เจ้านี่ แต่ว่าถ้างั้นแล้วก็ skill อาชูรา เยี่ยมการโจมตีต่อเนื่องของอาชูราเข้าอยู่ เราจัดการมันได้แน่ อ้า ฮะ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น งู มีอีกตัวด้วยเหรอ ไม่สิ หางของเจ้านี่ อะไรกันฟะนะ ยะยา สกิลพลังข้างสาร เจอนี่หน่อย เป็นไง ฮะ แย่แล้ว เหรอ อะไรกัน ลมมันพัดไปทางคอกคติ สกิลวายุคลั่ง คอมีดอากาศ นี่เป็นสกิลของมันเหรอ แย่แล้ว ที่แคบๆแบบนี้ ไม่มีที่ให้หลบแน่ โถเว้ย ถึงมีสมุนไพรแต่ถ้าโดนแบบนี้เรื่อยๆ ไม่ไหวแน่ สมุนไพรรักษาสมบูรณ์ เอาเป็นว่า ถ้ามันใช้สกิลเมื่อกี้อีก เราก็เป็นได้แค่เป้ายิง ต้องสู้กับมันในที่กว้างกว่านี้ และอยู่สินะ ถึงจะว่างั้น ถึงจะรักษาแผลด้วยสมุนไพรแล้ว แต่ถ้าไม่มีอาวุธเราก็ใช้อาชูราไม่ได้ ต้องคิดหาหนทางในการล้มมัน หือ อะไรนะ ทางนั้นมีแสงสีฟ้าสีฟ้าอยู่ โห สุดยอด มีหินเรืองแสงอยู่ทั่วทั้งผนังทั้งเพดานเลย ที่เห็นในถ้ำเปล่งแสงสีฟ้า สกิลประเมิน เป็นแสงจากหินแร่พวกนี้เองเหรอ หินแร่มิดริว หินแร่มิดริว เออ เป็นหินแร่ที่แข็งแรงและยืดหยุ่นกว่าเหล็ก จริงอะ สุดยอดเลยฮะ ไม่สิ อย่างนี้นี่เอง หินแร่ที่แข็งแกร่งกว่าเหล็ก ถ้ามีวัตถุดิบแบบนั้น ประเมินก่อร่าง สังเคราะห์แยกส่วน ถ้าเราใช้สกิลวิชาแปรธาตุแล้วก็ งั้นเราก็สร้างอาวุธได้นะสิ แย่แล้วมาแล้วเหรอ เร็วเข้า สกิลหลอม เอาความยาวพอๆกับอาวุธเมื่อกี้ แต่ว่า เร็วเข้า สกิลออกซิเดชัน เร็วขึ้นอีก สกิลกลั่น เอาให้แข็งกว่าเจ้านั่น สกิลขึ้นรูป ไม่แตกหัก เป็นอาวุธที่แข็งแกร่ง เร็วเข้า จินตนาการให้ออก ถึงอาวุธที่จัดการมันได้ สกิลก่อร่าง แข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น สกิลพลังข้างสาร สกิลอาชูรา เอ๊ะ เอ้า ไม่มีแรงเลย ทำไมล่ะ เอ็ม พี หมดเหรอ งี้นี่เอง พอใช้สกิลมากเกินไปแล้ว เอ็ม พี หมด จะเป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าเป็นระหว่างต่อสู้แล้วก็แย่แน่ ต้องระวังไว้แล้ว โอ้ เจ้านี่ เป็นอาวุธที่เราสร้างขึ้นมา จากสกิลวิชาแปรธาตุงั้นเหรอ ใช่สกิลไร้ค่าอย่างที่พวกนั้นพูดที่ไหน เป็นสกิลที่ใช้ได้เลยนี่นา วิชาแปรธาตุ ต่อสู้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ใช่ skill ไร้ค่าเลย คอยดูเถอะ ไม่ว่ายังไงเราก็จะต้องเอาชีวิตรอดออกไปจากป่าแห่งนี้ให้ได้ ผ่านมาสามอาทิตย์ สิ่งที่รู้ในตอนนี้คือป่าปีศาจแห่งนี้ เป็นสถานที่อันตรายมีปีศาจน่าสะพรึงเดินว่อน และมีพืชพิษร้ายแรงเต็มไปหมด ยังไม่รู้เลยว่าป่าแห่งนี้กว้างแค่ไหน และทำยังไงถึงจะออกไปได้ ทำได้แค่อัพเลเวลไปเรื่อยๆ อุ๊ด ชื่อเผ่าพันธุ์หมูป่าโมโม เอาละ ธนูที่สร้างขึ้นมาใช้ได้เลยแฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ขอบเขตการล่าน่าจะกว้างขึ้น สร้างอุปกรณ์โดยใช้วิชาแปรธาตุ สร้างของใช้พื้นฐาน สร้างหนทางเพื่อเอาชีวิตรอดในป่าปีศาจ skill เคลือบไขมัน ฮึบ skill หลอมรวมโมเลกุล ดูเหมือนจะใช้ได้นะเนี่ย หนังหมูป่าโมโมฟอก วิชาแปรธาตุสะดวกจริงแฮะ ปกติแปรรูปหนังมันไม่ง่ายขนาดนี้นะเนี่ย skill ก่อร่าง เอาละ ทำไงกับเนื้อดีนะ กะว่าจะเอาเหยื่อในคราวนี้มาทำเนื้อแห้ง ไหนๆก็ล่าหมูป่าโมมาแล้ว ลองปรุงรสชาติใหม่ๆดูบ้างก็ไม่เลว กินก่อนเลยแล้วกัน ก่อนอื่นก็บ่มเนื้อ skill แยกส่วนเนื้อหมูป่าโมโมบ่ม เพิ่มความเงาและความหวานด้วยลูกซาซัน ปิดท้ายด้วยหินเกลือ skill ก่อร่าง หือย่างได้ดูดีเลยแฮะ ชื่ออาหาร หมูป่าโมโมเทริยากิ ปรุงรสด้วยลูกซาซัน อร่อย เป็นครั้งแรกที่ใช้ลูกซาซัน แต่เป็นเทริยากิ ที่ใช้ได้เลยแฮะ อืม ค่อนข้างกลมกล่อมเลย ถ้างั้นลองรสชาติอื่นๆบ้างดีกว่า คุยคนเดียวเยอะขึ้นแฮะ skill แยกส่วน ตอนแรกไม่รู้สึกตัวเพราะสิ้นหวังอยู่ แต่พอเริ่มใช้ชีวิตได้แบบนี้แล้ว ก็ได้รู้ตัวว่าไม่อยากอยู่ตัวคนเดียว เพราะสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ มีแค่อาหารก็ไม่ศัตรูเท่านั้น ไม่มีอะไรที่คุยรู้เรื่อง หา เสียงอะไรนะ มีอะไร กำลังต่อสู้กันงั้นเหรอ ชื่อเผ่าพันธุ์มิราเคิลสลาม ชื่อเผ่าพันธุ์วูฟ มิราเคิลสลาม เออเป็นปีศาจที่อ่อนแอ ถึงขั้นมองไม่เห็น status เลยสินะ วูฟเองก็เป็นปีศาจจำพวกอ่อนแอด้วย แต่ตัวเดียวยกมาเป็นฝูงแบบนี้เชียวเหรอ อะ ช่วยด้วย ถึงจะดูอ่อนแอแต่เจ้านั่นก็เป็นปีศาจ ไม่มีเหตุผลที่ต้องช่วย แต่ว่า เอ๊ะ ช่วยไม่ได้ ก็มันทนดูไม่ได้นี่นะ ชิ แปลกจัง การเคลื่อนไหวของพวกวูฟ เหมือนถูกสั่งการอยู่แปลกๆ นี่มัน สกิลสั่นพ้อง ชื่อเผ่าพันธุ์ Wolf Commander เจ้านั่นเหรอ สกิลอาชูรา ศิลาเวท Wolf Commander ก็เอาละ ไม่เป็นไรแล้วนะ อ้าวนี่ แผลจะได้หาย สมุนไพรรักษาสมบูรณ์ มิว มาอยู่ที่แบบนี้ตัวเดียวมันอันตรายนะเฮ้ฉันเองก็ไปว่าไม่ได้เลยนะ สกิลสกัด เรียนรู้สกิลสั่นพ้อง ของ Commander Wolf เฮ้อเสริมพลังและประสานพลังของตนเข้ากับพวกพ้องเหรอ อะไรฟะไอเนี่ย ฉันไม่มีพวกพ้องสักหน่อย เฮ้อ พวกพ้องเหรอ นั่นสินะ เวลาแบบนี้ อย่างน้อยอย่างน้อย ก็อยากให้ มีใครสักคนอยู่ด้วย มิว มิว หือ แกทำอะไรนะ หือ หรือว่าแกกำลังปลอบใจฉันอยู่เหรอ มิว มิว ฮ่าฮ่าฮ่า จริงเหรอเนี่ย แกปลอบใจฉันอยู่ ปลอบใจ เอ๊ะ มิว มิว โทษทีนะ ฉันดีใจนะ ที่ได้สนทนากับใครสักคน มิว ขอบใจนะ นี่แกอยากมาเป็นผู้พ้องของฉันไหม มิว ถ้าใช้ skill ที่ได้มาเมื่อกี้ แกก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้ ไม่มีทางแพ้กับอีแค่วูฟแน่นอน มิว ฮ่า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  เหรอ งั้นก็ skill สั่นพ้อง เอ้า ไม่เห็นมีอะไรเลย มันยังไงกันวะ ขึ้นรูปสั่นพ้อง ถ้าไม่ใช้ skill ด้วยกันก็ไม่ได้สินะ skill ขึ้นรูปสั่นพ้อง โอ้ เอ๊ะ ปลอกคอ ปลอกคอ พันธสัญญาได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว มิว เอ๊ะ มิราเคิลสลาม ได้เข้าร่วมเป็นพวกพ้อง ตะกละเขมือบทุกอย่าง โอ้ กลายเป็นพวกพ้องแล้วแฮะ อ่อน แกอ่อนแอขนาดนี้แต่อยู่คนเดียวเหรอ มิว เรื่องนั้นช่างเถอะ เอาเป็นว่าแกเป็นผู้พ้องแล้ว ถ้าไม่มีชื่อ มันก็แปลก งั้นก่อนอื่นฉันชื่อโซระ ส่วนแกเอาแต่ร้องมิวมิว เพราะงั้นชื่อของแกคือมิว มิว เอาละ ถ้างั้นก็ ฝากตัวด้วยนะมิว มิว และแล้วเราก็ได้เริ่มชีวิตในป่าแบบใหม่ โดยมีมิวพวกพ้อง ฮะ เฮ้ มิว แกกินเห็ดพิษที่ตรงนี้ไปเหรอ มิว ใครออกมา ใครออกมา ใครออกมานะ เดี๋ยวก็ตายหรอก มิว เอ๋ skill ประเมิน ไม่ได้ถูกพิษ แถมยังต้านทานพิษ มี skill แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าเพราะกินพิษร้ายแรงเข้าไปเลยได้ต้านทานมางั้นเหรอ เปลี่ยนสิ่งที่เข้าไปเป็น skill ของตน นั่นคือ skill ตะกะ ที่กินพิษร้ายแรงเข้าไปแล้วไม่ได้รับ damage ก็แสดงว่า ไม่ว่าจะกินอะไรก็คงไม่มีปัญหา ถ้าคิดจากระบบนิเวศของป่านี้ถือเป็นความสามารถที่ทรงพลังพอตัวเลย ไม่แน่ว่ามิวอาจจะค่อนข้างแข็งแกร่งเลยก็ได้ ถ้าแค่กับวูฟก็ไม่มีปัญหาสินะ มิว มิว สมกับเป็นคู่หู คู่หู ใช่ คู่หู เอ๊ะ เอ๊ะ พูดได้ มิวเรียนรู้ภาษาแล้ว อร่อย อร่อย ไม่นึกเลยว่ามิวจะพูดได้แล้ว แต่ว่างั้นก็มีเรื่องอยากถามเป็นกองเลย มิวบอกหน่อยสิ มิว ฉันอยากรู้เรื่องป่านี้นะ อย่างนี้นี่เอง หมายความว่าป่าแห่งนี้มีปีศาจที่ทรงพลังอยู่สี่ตัวงั้นสินะ ก่อให้เกิดการทำลายล้างอันน่าตกใจด้วยร่างกายที่มโหฬาร วานขาว ควบคุมพายุและสายฟ้าได้อิสระปกป้องป่าที่วุ่นวายจากบนท้องฟ้า นกอมตะ ผู้ปลีกวิเวก ใช้โคมมีด น้ำแข็ง ฟาดฟันทุกสิ่งที่เข้าใกล้ ราชาหมาป่า จอมเผด็จการผู้มีเหตุผลและใจกว้าง แต่ถ้าเป็นผู้เป็นปรปักษ์ จะเผาให้วอดวายโดยไร้ปราณี ราชามังกร ถึงป่าจะกว้างใหญ่แค่ไหน แต่เพราะตัวตนทั้งสี่ทำให้ไม่สามารถออกจากป่าแห่งนี้ไปได้ พร้อมป้องกันการลุกลานของมนุษย์ไปด้วยสินะ หมายความว่าถ้าเป็นเกมแล้วที่นี่ก็เป็นสถานที่หลังจบทุกอย่างแล้วสินะ เป็นสถานที่ที่เหมือนกับดันเจี้ยนไร้สิ้นสุด หลัง ending clear ที่ยัดตัวโหดเอาไว้สินะ ก็เลยขับไล่เรามาที่นี่นี่เอง เอาเป็นว่าถ้าจะออกไปจากที่นี่ก็ต้องฝ่าฟันสี่ตัวนั่นไปให้ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเจอแหละ อะไรนะ อุกกาบาต ไม่ใช่ นายเปลวเพลิง มีเกล็ดสีแดง มังกร ไฟมังกรยักษ์ จอมเผด็จการผู้เผาศัตรูจนวอดวาย อย่าบอกนะว่าเจ้านั่นคือราชามังกร เอาละครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ